สวัสดีครับ สบายดี ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องคอมโบนะฮะ มื้อนี้ก็มาวิเคราะห์หวยลาวเลขเด็ดเลขเด่น เลขน่าสนใจประจำวันที่ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเก่าเนาะ งวดนี้เป็นงวดทดลองสูตรงวดที่สามเนาะ เฮาทดลองกันมาสองงวดแล้ว ลงให้เบิ่งและสูตรก็เป็นที่น่าพอใจอยู่เนาะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ดีอยู่ จากการประเมินด้วยสายตาเนาะ สูตรเลขท้ายสองโต เลขท้ายสองโตงวดนี้ มาเบิ่งกันเป็นลายสูตร มีสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม คือเก่าเนาะ สูตรสุดท้ายหลุดไปก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเบิ่งลายสูตรก็นำมาประกอบนำมาพิจารณากันเนาะ เบิ่งสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองดีๆ ให้เด่นเจ็ดกับแปดเนาะ เจ็ดกับแปด แล้วก็มีสี่นำอีกตัวหนึ่งเด้ ให้เป็นตัวรองละกันเนาะ เฮามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้เป็นสูตรรวม ถูกดีคักสูตรนี้ เพราะว่าเราใช้สูตรรวมกันหลายสูตรเนาะ เป็นเลขติดเลขท้ายสองโต เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ทดลองงวดที่สาม สองงวดแรกก็โอเคอยู่ ถือว่าเลขเข้าเนาะ ถ้างวดนี้เข้าอีกก็สิใช้สูตรนี้เลย สิบ่เปลี่ยนแปลงอิหยังแล้วเนาะ มาวิเคราะห์เลขท้ายสามโต งวดนี้เบิ่งดู งวดที่แล้วก็ ก็ถูกอยู่นะ งวดที่แล้วก็ให้ถูกอยู่คือกันเลขท้ายสามโตเนาะ สูตรบ่ถูกอยู่สูตรเดียวคือสี่โต คือจะมันมาให้ยากให้ซา ถ้ามันคนละสูตรกันหรือเปล่า อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันนะเนาะ เฮามาเบิ่งเลขท้ายสามโต สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม อันนี้สูตรที่สองก็หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทดลองงวดที่สาม งวดนี้มาเบิ่งงวดนี้เป็นจั่งใด เด่นที่เจ็ดแปดหนึ่งเนาะ เลขชนกันที่เจ็ดแปดหนึ่ง คิดว่าต้องไปเบิ่งในสูตรที่มันมีเลขติดเลขท้ายสามโตละกันเนาะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าสูตรนี้เราใช้สูตรในการคำนวณหลาย หลายสูตร ได้ที่แปดหนึ่งสี่เนาะ เด่นแปดกับหนึ่งรองสี่เนาะ บาดทีนี้มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งดู สูตรนี้มันคือเข้ายากเข้าช้าแท้งวดที่สามคันมันบ่เข้าบ่ถูกอีกก็สิตัดถิ้มแล้วเนาะงวดนี้ เบิ่งดูงวดที่สาม ให้หนึ่งกับสามเนาะงวดนี้เนาะ เรามาเบิ่งเลขน่าสนใจกันเลขท้ายสองตัวบน เลขท้ายสองตัวบน ให้ตามนี้เลยเนาะ พยายามสิตัดเลขให้มันเข้าพอดีกัน บ่ให้มันหลายไปคือจั่งงวดก่อนก่อนเนาะ ให้หลายก็บ่ถูกให้มันน้อยน้อยนี่แหละ บ่ถูกก็คือบ่ถูก เอาจั่งซี้ว่าเถาะไปเนาะ เลขก็ตามนี้เลย จดเบิ่งเลือกเบิ่งดู มักโตใดถูกใจโตใด ลองเลือกลองคัดสรรลองเบิ่งว่ามันสิถูกใจถูกหม้องถูกคิงเจ้าของบ่เนาะ จั่งใดก็ขอให้โชคดีเด้อ ขอให้ถูกหวยลาวกันทุกทุกท่านนะ ขอบคุณที่ติดตามช่องคอมโบ ขอบใจทุกท่านที่เข้ามาฟังเข้ามารับชมรับฟัง ขอบใจทุกท่านที่มาติดตามคอมโบเนาะ ไว้มีโอกาสงวดหน้าก็สิกลับมาลงสูตรให้เบิ่งอีกเด้อ สบายดี